ส่องดวงของคุณเดือนกรกฎาคม 2566 เรามาฟังคำนายของชาวธาตุไฟกันครับว่าดวงของคุณนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับของชาวธาตุไฟจะเป็นยังไงบ้างมาฟังคำนายกันได้เลยครับสวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับวันนี้จะพูดถึงธาตุไฟกันนะครับได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนูนะครับว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ 2566 นี้จะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างเป็นด้านดีหรือด้านไหนบ้างนะครับมาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเปิดทั้งหมด3เซตนะครับเซตละ3ใบเป็นคำถามแบบแรนดอมนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่เซตแรกกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับดวงของคุณนะครับสำหรับชาวธาตุไฟนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้ครับเปิดมาดูในเซตแรกนี้นะครับบางอย่างจะต้องจบลงนะครับจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่จบลงในเดือนนี้นะครับเช่นมีการเปลี่ยนงานโยกย้ายเรื่องงานรวมถึงความสัมพันธ์ด้วยครับอะไรที่ยื้ออยู่นะครับไปต่อได้ยากวุ่นวายในจิตใจนะครับจะมีโอกาสที่จะจบลงความสัมพันธ์จะไปต่อได้ยากรวมถึงการงานความสัมพันธ์ระดับเพื่อนความสัมพันธ์ระดับแฟนนะครับหรือความสัมพันธ์ระดับคนรักเนี่ยจะมีโอกาสที่จะได้ห่างไกลกันและเลิกลากันเกิดขึ้นครับเพราะว่ากระท่อนกระแท่นมานานเหนื่อยใจมานานกับเรื่องของความสัมพันธ์ครับเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้จบลงครับรวมถึงการปรับเปลี่ยนเรื่องงานด้วยเช่นกันนะครับเซตที่2เป็นยังไงครับในเดือนนี้นะครับดวงของคุณเนาะนะครับของชาวธาตุไฟนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเรารอคอยกับการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วการเริ่มต้นใหม่เป็นอะไรที่ดีนะครับใครที่สอบแข่งขันนะครับรอคอยคำตอบอยู่รอคอยผลลัพธ์อยู่ผมบอกเลยว่าคุณจะสำเร็จและสมหวังแต่อาจจะได้ไกลที่ไกลบ้านนะครับหรือมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายในเรื่องของการงานด้วยเช่นกันนะครับผมนะอ่ะเซตสุดท้ายนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ ดวงของคุณนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับของชาวธาตุไฟนะครับอย่างที่บอกไปครับว่าการปรับเปลี่ยนเนี่ยจะช่วยให้คุณสมหวังมากยิ่งขึ้นใครที่ห่างกันกับแฟนนะครับเลิกลากันไปความสัมพันธ์ต้องยื้อกันอยู่นะครับรวมถึงอะไรที่มันกระท่อนกระแท่นมากเกินไปเนี่ยจะมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนโยกย้ายเกิดขึ้นนะครับรวมถึงคนที่เข้ามาใหม่นะครับความสัมพันธ์ใหม่ๆที่มันจะเกิดขึ้นนะครับรวมถึงการงานด้วยเช่นกันนะครับจะโดดเด่นสำหรับคุณมากๆเพราะตอบโจทย์เรื่องความสุขครับความจริงจังของชาวธาตุไฟเนี่ยมากเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับและทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตอบโจทย์เรื่องของความสุขผมว่าอันนี้เป็นอะไรที่ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับชาวธาตุไฟแต่ติดอย่างหนึ่งครับคุณจะต้องปรับเปลี่ยนในครั้งนี้ก่อนนะครับมีบางอย่างที่ต้องจบลงอาจจะต้องเสียใจกับเรื่องที่อยู่ตรงหน้าครับแต่การเสียใจในครั้งนี้มันจะมีความสุขเนี่ยเกิดขึ้นมาถัดจากนี้ครับรวมถึงแฟนใหม่คนรักใหม่คนคุยใหม่นะครับรวมถึงการงานด้วยเช่นกันนะครับจะมีอะไรใหม่ๆให้คุณได้ลองทำนะครับได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ด้านความสุขด้วยเช่นกันนะครับผม